ทำให้เขาคิดถึง นะคะ เป็นหัวข้อสั้นมาก แต่เชื่อว่า จะต้องมีคนหยุดฟังอยู่หลายคนแหละ <laughs> น่ารักจัง นะ น่ารักจัง สวยจังหล่อจัง คิง ทำงานเก่งจัง นะคะ มี question mark ในใจเขาเยอะ นะคะ King of Wands ก็คือการที่ คนคนนี้ โฟกัสไปที่คุณแหละ ไม้นี่อาจจะเป็นคุณก็ได้ นะคะ ที่เขาเฝ้ามองหรือเขา จับจ้องอยู่ ลักษณะเขานิ่งเนาะ มาดกวนนิดนึงนิ่งๆเขานิ่งนะ เขานิ่งเฉยมากนะ เขาไม่หวั่น เขาไม่กลัวเกรงอะไร เขาไม่หวั่น เขาไม่ สะทกสะท้านอะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า สิ่งที่เขาคิดตรงเนี้ย มันเป็น ปัญหาหรืออุปสรรคกับเขาอะไรมากมาย เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองก็มีอะไรที่ ดี แล้วก็พร้อมยอมรับพลังงานดีๆ จากคนรอบข้าง จากบุคคลภายนอก จากใครก็ตามณ ปัจจุบันนี้ ตัวเขาเองนะ เป็นคนมองการไกล มีสติปัญญาที่ดีค่ะ มีความฉลาดและหลักแหลม มี วุฒิภาวะ มีความเป็นผู้นำ นั่งอยู่บัลลังก์ มือก็กำไว้อีกมือหนึ่งก็ถือไม้เท้า ซึ่งข้างหน้าเขาเนี่ยเป็นงาน มากๆ แล้วก็ทำงานเยอะ สวัสดีจ้านะคะ ทำงานเยอะ ทำงานเยอะ คิด เยอะ คิดมีการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ แล้วก็ เป็นคนที่เป็นที่ปรึกษานักปรึกษาให้กับคนอื่น ดูแลใจให้กับคนอื่น ทำให้คนอื่นมีรอยยิ้มได้ นะคะ ทำให้คนอื่นมีรอยยิ้มได้ แล้วก็ ทำให้ คนที่ อยากอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยรู้สึกมีความสุข เป็นพลังงานภาพรวมของพลังงาน ความสุข เป็นพลังงานภาพรวมของคนจิตใจดี ธาตุไฟค่ะ ก็ มักจะใจร้อนอยู่เสมอ แล้วก็ คือเขาเป็นคนใจร้อน เพราะเขาเป็นคนคิดเยอะ คิดแก้ปัญหาเยอะ ฉะนั้นแน่นอนความใจร้อนของเขา มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหรอก แต่ว่าบางทีการใจร้อนของเขามันทำให้เขาค่อนข้างที่จะหงุดหงิดเอง แอบส่อง แอบมอง แอบดู แอบชื่นชม อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ นะคะ มือกำไว้ อีกมือหนึ่งก็ถือ แต่ใจมุ่งหน้าไปข้างหน้าละ คนคนนี้ มุ่งหน้าไปข้างหน้าละ โฟกัสไปข้างหน้า โฟกัสไปยังจุดที่มันข้างหน้า แล้วก็มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะ คนคนนี้นะ ชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนกับชีวิต มีสิ่งที่ หลายๆสิ่ง คือตัวเขาก็จะเป็นคนนิ่งหน่อยเนาะ แต่จะกวนๆ มีมาดกวนๆหน่อย นิ่งๆหน่อย ขอบคุณค่ะ มีมาดกวนๆนิ่งๆหน่อย เย้ายวนนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย แต่เขารู้นะ เขาเป็นคนที่มี sixth sense แรง แล้วก็มีจิตสัมผัสที่รู้ว่าตัวเขาอะชอบหรือไม่ชอบอะไร และใครเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือต้องการอะไรจากเขา เขารู้ค่ะ เขารู้ว่าใครเข้ามาเพื่อที่หวังผลประโยชน์หรือต้องการ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบรู้อะ รู้ถึงปัญหาหรือรู้ ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เป็นคนที่มีสติและนั่งสมาธิเยอะ จะมองเห็นเหตุการณ์บางเหตุการณ์ เขาเรียกว่า sixth sense ใช่ไหม ไพ่ใบหนึ่งขยายความรู้สึกของเขาได้เยอะมากนะ แล้วก็ เขาทำงานเยอะ แต่เขาไม่ค่อย เลือกที่จะพูดหรืออธิบายให้ใครได้ฟัง นะคะ เลือกที่จะพูด และก็ไม่ได้อธิบายให้ใครได้ฟัง การดูดวงต้องมีใจที่ตั้งสติ หรือการดูแรนดอมต้องนิ่งด้วยค่ะ อย่าใจไขว้เขวนะ อธิษฐานจิตดีๆนะ นะคะ มีความเป็นโมเมนต์ มีความเป็นกันเอง มีสิ่งบางสิ่งที่มันเกิดขึ้น มีระบบระเบียบวิธีการความคิด เขาเป็นคนคิด เหมือนเขาเป็นคนคิดที่ เหมือนจะเป็นคนคิดวนๆอยู่กับที่ก็ได้ หรือเป็นคนคิดที่มุ่งหน้าไปข้างหน้านั่นนะคะ แต่บางมุมหรือบางสิ่งที่เขาคิดก็เป็นมุมที่มันสะท้อน ถึงความรู้สึกหรือสิ่งที่มันเป็น เขาเป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรัก คนอื่นด้วย เมตตาคนอื่น ฉะนั้นแน่นอนเขาถึง ถ้าเขาช่วงนี้เขาจะยุ่งๆเนาะ เขาไม่ค่อยได้สวดมนต์เท่าไหร่ ถ้าเขาสวดมนต์เขาจะรู้ว่าคนอื่นเป็นยังไง เขาสามารถเป็นหมอดูได้ หรือเป็นนักโหราศาสตร์ได้ คนคนนี้นะ โอเคนะ แล้ว เขารู้สึกเหนื่อยค่ะ ช่วงนี้นะ เขารู้สึกเหนื่อยและท้อใจ เขารู้สึกเหนื่อยและท้อใจ รู้สึก เครียด มีเรื่องกังวลให้ต้องเครียด ใช้อารมณ์เยอะ ใช้คิด ใช้สมองเยอะ คิดเยอะ เกินไป คิดจนเหนื่อย เหมือนมีเรื่องบางเรื่องที่มันท้ออยู่ในใจ หรือบางมุมที่มันท้ออยู่ในใจ สิ่งบางสิ่งที่มันท้ออยู่ในใจมันก็คือ สิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ เหมือนตัวเขา ก็รอคอยคนเนาะที่จะเข้ามาเป็น เหมือนยัง เป้าหมายในชีวิตหรือเป็นคนที่ คือเขารักสงบนะ แล้วก็รักสันโดษแล้วก็เข้าใจคนเยอะมากฉะนั้นแน่นอนการที่เขาเข้าใจคนหรือมีคนเข้าหาเขาเยอะเขาจะรับรู้เรื่องราวของคนอื่นเยอะบางครั้งน่ะเขาน่ะรับรู้คนอื่นเยอะนะแต่เขาแก้ไขปัญหา ที่มันเป็นเศษเสี้ยวในใจไม่ได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องความรักของคุณกับเขา อยู่แดนไกลแต่ใจคิดถึงทำงานเยอะมากคุณก็เป็นห่วงเขาเนาะ ในสไตล์ที่เป็นเขาคุณก็เป็นห่วงเขา คุณก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ อยากที่จะบอกเขาให้เขาได้พักบ้างอะไรเงี้ย แต่ตัวเขาเองก็ทำเพื่อคนอื่นเพื่อสังคม นะคะชอบเข้าวัดชอบทำบุญชอบปฏิบัติ ชอบถือศีลภาวนาแล้วก็ มีจิตวิญญาณทางด้านความรู้สึก sixth sense แรง จิตสัมผัสล่ะค่ะ นะคะ เขาคนนี้ มันเหมือนมีความรู้สึกว่า เขาคิดถึงมากเนาะแล้วเขาก็นั่งเห็นไหมกอดอกอยู่ ธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำค่ะรู้สึกว่าเขาจะต้อง เข้าหาคุณยังไงแล้วก็ค่อยๆดีกว่า อย่าผลีผลามเพราะคุณก็เป็นคนก็อยู่กับที่อยู่แล้วไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่า มันต้องอยู่กับที่เนาะ มันต้องอยู่กับที่มันไม่ต้องผลีผลามมันไม่ต้องเร่งรีบหรือ จะทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าใช่เราก็ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก เดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่หน้าตาเขาพอคิดถึงคุณอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ้มใช่ไหมเขาก็จะยิ้มกอดอกอยู่ เหมือนก็ยังมีมาดอยู่อะมาดธุรกิจ มาดนักเลงอะไรอย่างเงี้ย ทำงานเยอะคิดเยอะรับปัญหาคนอื่นไว้เยอะแต่ละวัน แต่ปัญหาคนเองอะจัดสรรไม่ได้หรอกเรื่องความรัก ถ้าไม่มีเหตุหรือปัจจัยให้เกิดเขาก็จะไม่ได้ค่อยได้รู้หรือปรับปรุงอะไรมากหลายๆครั้งที่คุณก็ผิดใจเขา เขาก็จะเข้าใจแบบในส่วนที่เขาเข้าใจผิดอยู่หลายครั้งเหมือนกัน แต่เขาก็ใช้ความนิ่งนะเพื่อสยบปัญหาทุกๆอย่างเพราะเขาก็นั่งทบทวนว่าทุกปัญหานะมันเกิดจากตัวเขาเองทั้งนั้นค่ะ เกิดจากตัวเขาเองเกิดจากความรีบร้อนเกิดจากความเร่งรีบหรือเกิดจากความต้องการของเขาเองฉะนั้นแน่นอนค่ะพอมันเกิดปัญหาจากความต้องการของเขามันก็มีหลายมุมมองหรือหลายอย่างเลยที่เขาอยากจะเปิดใจ ให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้รับทราบถึงสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย เขารู้สึกว่าตัวเขาก็ ยังคงรอคอย ค้นหา อยากที่จะให้ใจที่ไม่อยู่ตรงเนี้ยให้กับคุณได้มากยิ่งขึ้น หรืออยากจะให้คุณรู้สึกถึงความในใจเขา คิดถึงมากค่ะคิดถึงมากแล้วก็อยากจะมีคำบางคำที่อยากจะพูดกับคุณ บางคำไม่เคยได้พูดเลย แต่ในใจมันลึกซึ้งไปแล้วอะ อยู่แดนไกลแต่ใจคิดถึง ตอนนี้ว้าเหวใจมาก คิดถึงเนาะ ว้าเหวใจแล้วก็คิดถึง ต้องการ อยากพูด อยากคุย หรืออยากเจรจาให้คุณได้รับทราบถึงในใจเขา บอกได้เลยว่าเขาเหนื่อยกับปัญหาบางปัญหา นะคะ กับปัญหาบางปัญหา แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรที่มันสำคัญ หรือทุกสิ่งที่ต้องการหรือเป็นอะไรเงี้ย มันก็อยากจะให้ มันมีอะไรที่เติมเต็มกันมากๆ หรือสิ่งที่มันต้องการอะไรเงี้ย คุณและเขา เขาและคุณก็ มี บางมุมหรือมีบางสิ่ง ที่ บางทีเขาก็ มีความแอคทีฟกับตัวเขาเอง มีความ เขาเรียกว่า สิ่งที่มันมาเติมเต็มตรงนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ มันเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ที่ บางทีก็มีมุมต้องการ ไม่ต้องการ มีมุมที่มันน่าค้นหาหรือไม่ค้นหาอะไรเงี้ย นี่คือคุณและเขาค่ะ ที่เจอกันหรือจอยกันตอนเนี้ย เป็นความรู้สึกของคนสองคนที่คิดถึง แล้วก็ เขาคิดถึงคุณมากนะ คุณเป็นคนที่มีพลังและอำนาจที่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกเขาได้ ที่สามารถเข้าที่จะไปถึงใจเขาได้ แล้วเขาก็รับรู้ว่า ถ้าเขาไม่มีคุณเขาก็ต้องปวดใจ หรือเขาก็ต้องเหนื่อยแน่ๆเลย เพราะว่าคุณก็คือคนที่เขาเล็งคันศรไว้ละ หรือเล็งเป้าหมายไว้แล้ว บางครั้งอ่ะ การที่เขาอยู่แดนไกลอ่ะ มันก็เป็นอุปสรรคกับเขาเหมือนกันนะ เขาก็รู้นะ แล้วเขาก็เข้าใจในบทบาทหน้าที่นี้ เขาเข้าใจว่าการที่เขาอยู่ไกล การที่เขาไม่ได้เจอคุณหรือไม่ได้เปิดใจเปิดตัวกับคุณอ่ะ มันก็ทำให้ความรู้สึกของเขาหรือสิ่งที่มันเป็นอ่ะ มันไม่มีความสุข มันไม่โอเค มันเหนื่อยแล้วมันก็มีเรื่องท้อๆในใจด้วย เขารู้ตัวดีค่ะ ไม่ใช่เขาไม่รู้ แต่เพียงเพราะตัวเขาเองก็ ยังคงค้นหาค้นคว้าในบางมุมหรือในบางสิ่งที่มันเป็น แบบแผนวิธีการ การพูด การเจรจา การรอคอย การสิ้นสุดความหวัง หรือสิ่งที่มันอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเจอคุณหรือจอยคุณแล้ว เพราะคุณเป็นคนที่เหมือน สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเขาอยากเดินไปต่อหรือก้าวต่อ เขาท้อใจทุกๆครั้งที่คิดถึงคุณ เขาทนไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่มีคนอยู่เคียงข้าง เพราะการที่เขาได้เจออะไรปัญหาหรือบางอย่างนะ มันเป็นพลังงานด้านบวกของคุณ มันเป็นพลังงานด้านบวกของคุณ คุณทำให้เขาคิดถึงหนักมากนะ เพราะตัวคุณน่ะทำให้เขาอยากมีความรัก เพราะตัวคุณทำให้เขาตาสว่างมากขึ้น เพราะตัวคุณทำให้เขาอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี อยากรู้ อยากเห็น อยากเจอ อยากพบ มันเป็นสิ่งที่ดีมากที่คนคนหนึ่งต้องการที่จะเจอคนคนหนึ่งหรือจอยไปด้วยกัน ปัญหาหรืออุปสรรคที่มันเจอหรือสิ่งที่มันเจอณตอนนี้คือเขารู้ว่ามันคือการเรียนรู้ของสภาวะ บทบาทและหน้าที่ คนเรามันมีหน้าที่ต่างกัน แต่มีใจที่มันคล้ายๆกัน มันก็คืออีก part หนึ่งที่มันเหมือนแบบถ้าเขาหยุดนิ่งได้หรือเขาเคลียร์ทุกอย่างได้อะ เขาก็สามารถที่จะอยู่กับคุณได้หรือสามารถที่จะดีลกับคุณได้ เขารู้ว่าเป็นอย่างนั้น แต่บางทีเขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนหรือไม่ได้คุยกับคุณอะไรมาก เพราะว่าตัวเขาก็ยังคงเรียนรู้ยังคงค้นหายังคงมีแบบแผนของตัวเอง มีระบบระเบียบแบบแผนหรือสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาอะมันค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ สิ่งที่มันอยู่ในใจเขาค่อนข้างเยอะ มันก็รวมไปถึง part ของความรู้สึกที่เขาอยากจะคุยอยากจะพูดอยากจะเจรจา อยากจะดีลให้คุณได้รับทราบว่า บางทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ เขาไม่ได้เป็นอะไรใดๆทั้งสิ้น ที่เขาอยากจะพูดหรือกลั่นกรองความรู้สึกตรงนี้ออกมาน่ะ ก็เพราะว่าเพียงเพราะเขายังอยากที่จะคุยหรือยังอยากที่จะเจรจากับคุณให้มันมากยิ่งขึ้นมากกว่านี้ เพราะเขารู้ว่าถ้าตัวเขา active มากกว่านี้คุณก็จะ active โฟกัสมาที่เขาโดยตรง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่โฟกัสโดยตรงหรือการที่ทำอะไรที่มันโดยตรงอ่ะ มันก็มีหลายอย่างที่เขาต้องปรับ ความคิดถึงของเขาอ่ะ มันไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ แต่เขารู้ว่าเขา nice มาก Nine of Cups ก็คือการที่จะหยิบยื่นความรัก เร่งรีบ อยากจะข้ามน้ำมาเลย ถือวีซ่า ถือพาสปอร์ต หรืออยากจะเหมือนเป็นกาวใจอ่ะ เหมือนคุณก็เป็นยาชูกำลังเหมือนกันที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรเรื่อยๆ อยากที่จะมีความสุข หรืออยากที่จะมีความรัก เพราะพลังงาน energy หรือพลังงานบวก หรือพลังงานความน่ารักสดใสของคุณมันเยอะนะคะ มันเยอะ มันสามารถจับต้องได้ หรือมันมีสัจจะของคำพูดของคุณนะคะ แต่คุณก็เป็นคนแอบตรงเหมือนเขาเช่นกัน แต่เป็นคนใจดี เป็นคนแอบตรง เป็นคนหน้าบึ้ง ขี้น้อยใจ นะคะ เขาไม่สามารถน้อยใจคุณได้ ถึงแม้เขาจะอยากทำ คนที่มีอีโก้หรือกำแพงคนเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากนะ แล้วเขาก็ต้องการที่จะพบเจอคุณ เขาต้องการที่จะคุยหรือดีลกับคุณให้เข้าใจในความรู้สึกของเขา เขาอยากเปิดใจ อยากเปิดตัว อยากให้คุณได้รับรู้ว่าตัวเขาคิดถึงคุณมากนะ เอาจริงๆ ตอนนี้เขาดีลกับคุณคุยกับคุณ ถึงแม้คุณจะรู้เพียงแค่2คน แต่เขา ก็อยากที่จะ ให้คุณได้รับทราบว่าจริงๆเขาคิดถึงคุณมากนะ บางครั้งการทำงานของเขา การติดต่อสื่อสารของเขาจะค่อนข้างลำบากหน่อยหนึ่งกับคุณ ช่วงนี้กระวนกระวายใจเยอะมาก เพราะมีไพ่ดาบขึ้น เป็นไพ่อารมณ์ ไพ่ปัญหาอุปสรรค ติดกับงานเขาด้วย ติดกับความรัก คือความรักของคุณกับเขาค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคนะ แล้วเขาก็ดันมามีอุปสรรคเรื่องงานด้วย ฉะนั้นอารมณ์เขาไม่ค่อยจอยสักเท่าไหร่ คือเขาไม่เลือกที่จะอธิบายหรือพูดอะไรให้ใครฟัง เขารู้สึกหงุดหงิดใจตอนนี้ เขารู้สึกว่าบางครั้งการอธิบายกับคนที่ไม่เข้าใจ มันก็เปล่าประโยชน์ ถ้าจะคุยก็คุยกับคนที่รู้เรื่องและเข้าใจ นะคะ เข้าใจใน part ที่เป็นเขา เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น เข้าใจในบทบาทหน้าที่ที่เขาอยู่ณตอนนี้ นะคะ บอกได้เลยว่าพลังงานความน่ารักความสดใสของเขาอะ ทำให้คุณคลายเหงาได้ ทำให้คุณคลายทุกข์ได้ ดาบก็คืออารมณ์ นะคะ ดาบก็คืออารมณ์ ถึงคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาหรอกค่ะ แต่ตัวเขาคาดหวังกับคุณ คุณไม่ได้คาดหวัง คุณเคยผิดหวังผิดพลาดจากความรักมา คุณไม่ได้อยากจะเอาเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แค่อยากให้รู้ว่า ให้รู้ได้รับรู้ว่า คุณอยากมีเขาเป็นเพื่อน ค่อยๆศึกษาดูใจไปอย่างเงี้ย นะคะ มันเหมือนแบบเร่งรีบไม่ได้เลยชีวิตเขา เขาต้องค่อยเป็นค่อยไป มันเหมือนเป็นดวงโชคชะตาด้วย การที่เขาจะมีคู่ครอง หรือการที่เขาจะมีใครสักคนเข้ามาดีลเขาเนี่ย เขาต้องรู้สึกว่า เอ้ย มันโอเคแหละ มันสัมผัสได้ มันดีมากๆแล้ว เขาไม่ได้เร่งรีบหรือต้องการให้ใครเข้ามาแบบ ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยใจ หรือรู้สึกเป็นกังวลใจ เขาต้องการคนที่จะเข้ามาดีลหรือมาทำให้เขามีพลังงานหรือมีบทบาท ของตัวเขาเองด้วย เขาไม่ได้ต้องการให้ใครเข้ามาดีลเพื่อที่จะ เอาปัญหามาให้ เขาจะคัดกรองคนที่เข้ามา และเขาจะต้องรู้หัวใจของเขาว่าต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไร ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขารู้ว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการอะไร มันก็รวมไปถึง part หรือไปรวมไปถึงภาพที่มันเป็นเหมือนแบบความทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ด้วย และ The Moon The Moon ก็คือดวงจันทร์ที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นที่อะไรที่ส่องแสงสว่างที่มันมีพลังงาน ของคนความใจดีความน่ารักความสดใส ทั้งคุณและเขาอ่ะมันเกิดขึ้นทั้งสองคน นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างหรืออะไรที่มันเป็นคุณและเขาอ่ะมันก็รวมไปถึงภาพรวมความรู้สึกดีๆหรือความทรงจำดีๆด้วยเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ Queen of Pentacles ก็คือเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะมีพลังงานของผู้หญิงที่ ค่อนข้างทำงานเก่ง รักสัตว์เลี้ยงรักเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็รวมพาร์ทไปถึงคุณด้วยเขามองว่าเป็นตรงนี้นะคะเป็นพลังงานภาพรวมที่ดีจังเลยเนาะ เป็นพลังงานภาพรวมที่รู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆหนักมากเลยนะ คุณเป็นคนที่ใจดีใจเย็นสุขุมนุ่มลึก เข้าถึงง่าย ไม่ได้มีความลับไม่ได้มีเล่ห์กลอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้มีอะไรที่มันเก็บงำและซ่อนเร้นเขาก็เลยรู้สึกว่าพอมันไม่ได้มีตรงเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกสบายใจ สบายใจเนาะที่ได้คุยสบายใจที่ ได้เจรจาสบายใจที่ได้เปิดใจมากขึ้นเพราะเขาก็รู้ว่า ไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ย มันก็ต้องรอ มันต้องมีมุมที่รอคอยมันต้องมีมุมที่เติมเต็มเข้าหากัน Queen of Pentacles เป็นคนที่น่ารักสดใสอยู่แล้วแล้วก็เป็นเหมือนเป็นความเป็นแม่เป็นมัม เป็นผู้นำ เนี่ยคือในมุมมองที่เขา ต้องการที่จะสื่อสารหรือคอนแทคให้คุณได้เข้าใจถึงอยู่ไกลแต่ใจคิดถึงใจว้าวุ่นถึงคุณแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้ว แล้วก็ คืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่า ค่ำคืนนี้จะนอนหลับไหมไม่หลับอะ กระสับกระส่ายอยากมาเจอเดวิลคือความต้องการความทะเยอทะยานความที่มันเหมือนเนี่ย ติดกับอันนี้ด้วย ราชินีจันทร์เสน่ห์ของคุณมันเย้ายวนใจเขาเหลือเกินเขาต้องการพบเจอคุณอะเพราะคุณเป็นคนดีนะมีสาระมีประโยชน์หรือเวลาเขาเจอคุณอะคุณก็จะรู้สึกว่าคุณให้ความรู้คุณให้ความสำคัญกับเขาคุณให้ใจเขาเยอะมากๆเขาต้องการที่จะ เจอคุณในตอนนี้เลยนะ หรือเขาแบบเหมือนแบบ เขาปรึกษาเรื่องคุณหรือการที่จะคบคุณหรือเจอคุณกับคนหลายๆคนโดยเฉพาะเพื่อนสนิทของเขา หรือคนที่เขารู้สึกว่าไว้ใจหรือวางใจดีไม่ดีไปดูหมอดูด้วยนะดูพระดูหมอดูดูอะไรอย่างเงี้ยกับคู่ครองสายมูก็มานะแล้วก็ คนที่อยู่ในความฝันคนที่อยู่ในจินตนาการเขาหรือความฝันของเขาหรือสิ่งที่มันเกิดก็คือตัวคุณเนาะพลังงานนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณนะ เป็นพลังงานความรักเป็นพลังงานภาพรวมเป็นพลังงานความน่ารักสดใส และเป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีมาก เป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีมากเป็นพลังงานของคนที่ ค่อนข้างที่จะรู้ ถึง ตัวตนจะรู้ถึงวิธี จะรู้ถึงสิ่งที่มัน มันมีอะไรที่มันเยอะอะนะคะ มันมีอะไรที่มันเยอะ มันมีความสนุกสนานหรือ enjoy กันมากๆ หรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาดอะไรอะ เขาไม่ได้ขาดอะไร เขาต้องการความรักจริงๆ เขาต้องการมอบความรักให้จริงๆ หรือเขาต้องการที่จะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าจริงๆ เขารู้สึกคิดถึงความน่ารักสดใสของคุณ Empress ความอบอุ่นที่คุณมอบให้เขา หรือเขาต้องการจากคุณ มันเป็นในรูปแบบแบบนี้ เขาไม่เคยลืมคุณเลยแม้แต่วินาทีเดียว คุณอยู่ในความทรงจำของเขาหรืออยากจะเจอมากๆ เขารอคอยที่จะเจอคุณ ถ้ารอคอยที่จะเจอคุณแล้วจะบอกรักคุณว่าเขารักคุณมากนะ เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาต้องการเจอจริงๆ เขานิ่งไป เขาเฉยไปก็เพราะว่าเขามีเขาเรียกว่าอะไร เขามีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องเจอ ซึ่งบางทีเขาอธิบายให้เราฟังไม่ได้ อธิบายให้คุณฟังไม่ได้ เนี่ยค่ะไพ่ดาบอุปสรรค แต่เขาก็ผ่านพ้นมันมาแล้ว แต่ถึงเวลานะ เป็นถึงเวลาที่มีคู่ครองแล้วค่ะนะคะ ที่มีคู่ครองที่ต้องเจออะไรอย่างเงี้ย หรือต้องหมุนเวียนละ ไม่อยากจะขึ้นคาน ไม่อยากอยู่เป็นโสดละ เจอคุณมันก็ดีดีกว่าไม่เจอใครนะคะ ความขี้เล่นขี้อ้อนของคุณน่ะ ก็มีนี่แหละค่ะคือสิ่งที่มีเสน่ห์แล้ว พอถึงเวลางานคุณก็จะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่เป็นงานเป็นการมากๆ เป็นคนที่มองการไกลนะคะ เราก็เป็นคนที่คิดวิเคราะห์หรือสิ่งต่างๆที่มันดีมากๆ หยิบยื่นความรักค่ะ หรือหยิบยื่นความหวังดี หยิบยื่นใจ หยิบยื่นความต้องการ แล้วก็จะไม่คิดกลับหัว จะคิดหันหน้าไป เดินหน้าไปโฟกัส งานก็มีความสุข happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีคุณอยู่ตรงนี้ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รับพลังงานดีๆ รับ mindset ดีๆ ยิ้มรับพลังงานดีๆ เชื่อว่าพลังงานเนี้ยจะช่วยต่อเติมกำลังใจให้กับคุณ คุณทำให้เขาคิดถึง ก็เรามันน่ารักอะ เขาก็คิดถึงเราสิ ก็เราก็เป็นคนดีอย่างเงี้ย เขาก็คิดถึงคุณ หยุดน่ารักไม่ได้นะ หยุดเป็นคนดีไม่ได้ เพราะมันเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ เลิฟยูทุกท่านนะ